สวัสดีจ้าทุกคน เจ้าเบิ่งหน้างานข่อยเด้อ อันนี้คือหน้างานกุดจับ อุดรธานีคือกันนี่แหละ ข่อยยกเสาเอกเสาโทตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนา วันนี้วันที่ หก ข่อยยังบ่ได้เทฟุตติ้งเลยพี่น้อง ข่อยกำลังได้เทลีน ข่อยเฮ็ดหลุม <laughs> ข่อยเฮ็ดหลุมสี่รอบแล้วจ้ะ นี่แหละรอบที่สี่นี่ก็น้ำยังบ่หมดยังตักบ่แล้ว เหลือหลุมหนึ่งที่ยังบ่ได้ตักเอาไว้ล้างถังเอาไว้ตักน้ำล้างถัง อันนี้เทลีนแล้วค่ะ นู่น รอบนี้ก็คือสิได้เทอีหลีละมั้งฟุตติ้งวันวันเสาร์นี้ จอให้ลูกพี่จองปูนแล้ว จะเทวันเสาร์เช้า คือสิบ่มีหยังผิดพลาดอีกดอก ถ้าบ่ติดฝนกะ หมู่บ้านเพิ่นเขาบ่ให้ ถ้ามีงานขาวดำเขาบ่ให้เฮ็ดงานแหมค่ะ นี่ อันนี้ก็เทลีนแล้ว เทลีนแล้วค่ะ ก็รอแต่ตั้งเสาแล้วก็วันเสาร์ก็จะเอาคนมารุมเทซอยกัน อันนู้นหลังเล็ก หลังเล็กนี่ยับกว่าหลังใหญ่อีก เทลีนเทหยังเสร็จแล้ว ดินถล่ม เพราะว่าวันนั้นจะใส่แบบใช่ไหม เนี่ย อันนี้เทลีนเสร็จแล้วเด้อนี่ แต่ดินมันพังลง วันนั้นจะใส่แบบแล้วแหละ ว่าเอออีกวันหนึ่งจะใส่แบบ แต่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นบอกว่า บ้านเพิ่นมีงานขาวดำเขาบ่ให้เฮ็ดงานเด้อ ก็เลยได้พากันหยุดหยุดยาวเลย หยุดตั้งแต่สามวันบ่ หยุดสามวันหรือสี่วันนี่แหละจำบ่ได้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยัง ฝนมันก็เลยถล่มลงมาอีกรอบหนึ่ง ดู เหล็กก็เฮ็ดไว้จนสิบกว่าวันละ มันมีหลังเล็กกับหลังใหญ่ติดกันจ้า วันนี้ก็จะตั้งเสาไว้สองหลังให้เสร็จ วันนี้เทลีนตั้งเสาพรุ่งนี้ วันเสาร์ก็จะเทกันจ้า เทได้จะเสร็จแล้วแหละ โอ้ยลำบากคักเฮ็ดงานช่วงนี้ ต้องเข้าใจด้วยค่ะฝน ลูกพี่เพิ่นเช่าแบบมาไว้จ่ายเขาละจ่ายอีกอยู่นี่ <laughs> เถ้าแก่ข่อยเสียแต่เงินค่าแบบสองหลังเลย ตั้งแต่อยู่ไอ้กุมภวาปีกับกุดจับเช่าแบบมานอนอยู่ซื่อๆนี่